เนี่ยพี่น้องฝนตกบางยานี่ลูกเห็บตกเบิ่งแหน่พี่ใหม่สิซูมให้เบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ ลูกเห็บเด้นี่พี่น้องมันตกมาอาๆบางอย่างในกอง กองอยู่พุ่นเห็นบ่ โอ้ลูกเห็บ มันตกแฮงๆพี่น้อง ตกใส่กระถางดอกไม้พี่ใหม่ นี่ ลูกเห็บเห็นบ่เหงื่อหักขาวจุนพูนพี่น้อง เดี๋ยวพี่ใหม่สิซูมให้เบิ่งไกลๆนี่ เห็นบ่ ลูกเห็บพี่น้อง มันตกอาๆมาตอนตกพี่ใหม่บ่ได้ถ่ายพี่ใหม่กินข้าวอยู่ในครัว พี่ใหม่ปวดหัวก็พี่ใหม่ก็เลยนอนจ้ะตอนมันตก ก็เลยลุกขึ้นมากินข้าว เพิ่งเห็นนี่ เห็นบ่พี่น้อง ตกแฮงคัก ขาวโพลนไปเลย ป๊าด หน้าเดือนเมษานี่เขาภาษาเยอรมันเขาว่าหน้าผีบ้าเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหิมะ ทั้งหิมะทั้งลมทั้งฝนทั้งลูกเห็บ มันสิตกพร้อมกัน หลายลมมันลมแฮงพี่น้องลมแฮง นี่ๆพี่ใหม่สิให้เบิ่งขาวโพลนแม่นเบิดเลยนี่พี่น้อง นี่สวนผักพี่ใหม่มันตายเบิดเลยพี่น้องเอ้ยถ้าลูกเห็บตกบ่เหลือแหละ เนี่ยนะ ผักขอมป้อมกำลังเกิด โอ้ยบ่เหลือบ่เหลือ โอ้ยลมแฮงพี่น้องพี่ใหม่เข้าไปข้างในก่อนเด้อ หนาวหนาวเห็นบ่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย